ช้าวันจันทร์วันนี้เริ่มต้นทักทายคนฟังที่ฟังอยู่นะคะที่นี่ค่ะ 107.75 สถานีวิทยุกองทัพภาคที่ 4 ค่ายเสนาณรงค์หาดใหญ่นะคะเราเปิดไมค์เปิดเพลงสากลให้คนฟังอินดี้ได้ฟังผ่านพ้นไปในช่วงแรก 2 เพลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วหวังว่าคนฟังจะชื่นชอบเพลงในสไตล์อินดี้แบบนี้นะคะที่นี่สถานีวิทยุกองทัพภาคที่ 4 ค่ายเสนาณรงค์หาดใหญ่ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะพักฟังเพลงนำคนฟังที่ฟังอยู่เข้ามาติดตามข้อมูลข่าวสารในเช้าวันนี้ช่วงนี้ค่ะ Indie Society ค่ะ
อินดี้โซไซตี้ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจ และข่าวท้องถิ่นจังหวัดสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลย อันนี้เป็นข่าวที่เราต้องภูมิใจนำเสนอมากๆเลย เมื่อจังหวัดสงขลาเราคว้ารางวัลเลิศรัฐประจำปี 2568 ประเภทรางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ 4.0 ประจำปี 2568 ระดับความก้าวหน้า Advance ชูการบริหารงานภายใต้ทีมเสน่ห์สงขลาโดยนายโชตินรินทร์เกิดสม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามอบหมายให้นางคณิตาราชนุยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำทีมหัวหน้าส่วนราชการเข้ารับรางวัลเลิศรัฐประจำปี 2568 ประเภทรางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ 4.0 สะท้อนศักยภาพการบริหารงานภาครัฐที่ตอบโจทย์นโยบายรัฐบาลโดยมีศาสตราจารย์กิตติคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณเป็นประธานในพิธีค่ะต่อกันที่ข่าวที่2ยังคงเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดสงขลาเราต่อเนื่องค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายโชตินรินทร์เกิดสมพร้อมด้วยนางปวินริสาเกิดสมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาแสดงความห่วงใยต่อเจ้าหน้าที่ทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนเหตุการณ์ปิดล้อมบ้านห้วยเต่าอำเภอสะบ้าย้อยโดยมอบหมายให้นายวรพันธ์สุวรรณยุหะปลัดจังหวัดสงขลาและนางนิตยามณีโชติรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาลงพื้นที่ให้กำลังใจพร้อมมอบตะกร้าเยี่ยมและมอบเงินช่วยเหลือแก่ทหารบาดเจ็บทั้ง 4 นายนะคะที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถอำเภอนาทวีภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของทีมแพทย์ขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงติดตามอาการอย่างต่อเนื่องและพร้อมให้การสนับสนุนช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะปิดท้าย Indie Society อีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นที่น่าสนใจค่ะ ขอแสดงความยินดีกับนายแพทย์ชัชวาลไพโรจน์นายแพทย์ทศพรสิริเทียนทองและนายแพทย์จักรพันธ์ตรันตรการสกุลกลุ่มงานออร์โธปิติกโรงพยาบาลหาดใหญ่กับรางวัลผลงานนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ดีเด่นสาขางานวิทยาศาสตร์การแพทย์ชันสูตรทางวิทยาศาสตร์งานรังสีวินิจฉัยในโครงการประชุมวิชาการกระทรวงสาธารณสุขประจำปี 2568 ค่ะและนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่หยิบมานำเสนอให้คนฟังอินดี้ได้ฟังในเช้าวันนี้ค่ะขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้น3ห้องนอน3ห้องน้ำถนนกว้าง20เมตรเหลือ3หลังสุดท้ายค่ะมีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อได้วันนี้ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
สนับสนุนช่วง Indie Society โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาโปรโมชั่น 3 หลังสุดท้ายราคาพิเศษสนใจติดต่อ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
Indie Society FM.
ผลิตโดย ID Radio Group 074 243 444 0819576644
Feel the beat. Radio's got that.
สนับสนุนรายการ Indy FM ติดต่อ 0819576644